เอา
โอ้ เอาละเที่ยวนี้สามลำก็ใส่มาเป็นมาทุกวันตอนนี้ที่ใส่มาไม่บอกไม่รู้ไม่ดูไม่เห็นไม่ดีไม่เห็นแล้วไม่ใส่มาพวกใครทางเรื่องวันนี้ไปต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีไม่มีการยับยั้งชั่งใจมีเท่ากันใส่กันมาแบบเรื่องวันเถิดเลยทีเดียวกูก็อยากได้มาด้วยไทยสวยงามพระรามแปดส่งกันมาถึงที่กายอย่างแน่นอนทำเนียมเอาที่คนกับพญานาคราชใส่กันมาจ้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 าเลยทีเดียวเลยจ้า
เอาเรื่องเลยไม่ต้องตีไม่ต้องดักไม่เสียเวลากับการรอคอยแล้วก็ท่านผู้ชมมาดูครับเที่ยวนี้ว่าแล้วว่าแล้วเจ้าเอสำเนียงลาเนียงลาคือตัวหนุ่มเมืองช้างหายจากนาคราชจะอยู่ก็จะไปก็จะไปก็จะหนีจดจ้องให้ดีๆเที่ยวนี้มีเฮแน่นอนครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ๆตอนนี้ท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วดูลูกที่ศักดิ์พญานาคราชพยายามฉีกตัวนี้ไปพยายามฉีกตัวนี้ไปว่ายังไงว่ายังไงท้าวสีเริ่มเบียดเริ่มเบียดเสียดสีขึ้นมาว่ายังไงเอาแล้วลูกที่ศักดิ์เบียดจี้ขึ้นไปพยายามเบียดเอาแล้วหัวเรือไม่เสมอกันทั้งสามลำพยายามบี้พยายามตีพยายามเบียดตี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 สุดท้ายก็
เรือเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย กระตังผู้ใช้ลำ
เป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบแบ่งกลุ่มประเภทโลกคู่ที่ถาม เรือที่เข้าเป็นลำดับที่หนึ่ง ได้แก่เรือพญานาคราช เรือเข้าเป็นลำดับที่สองได้แก่เรือเท้าศรีสุพรหนุ่มเมืองช้าง เรือเข้าลำดับที่สามได้แก่เรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89 โอ้ เธอลงในเวที